Insider Threat ก็ remain concern นะฮะหมายความว่าภัยที่เกิดจากคนในเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องให้ความกังวลอยู่ ถ้าเป็นไทยก็จะแปลว่าเกลือเป็นหนอนอะไรประมาณนี้ครับ
ชัวร์ก่อนแชร์PODCAST ชุด The Cyber Mindset สร้าง Mindset ใหม่ให้ห่างภัยบนโลกไซเบอร์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับสู่ชัวร์ก่อนแชร์PODCAST นะครับกับผมพีรพล อนุตรโสตถิ์ครับนี่คือซีรีส์ The Cyber Mindset นะครับและเราอยู่กับอาจารย์ปริญญา หอมเอนกผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์และประธานกรรมการบริหารบริษัท เอ ซิส Professional Center จำกัดและบริษัท Cybertron จำกัดครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับโยครับสวัสดีครับคุณฟังครับ
ครับเรื่องที่เรากำลังคุยกันอยู่ตอนนี้นะฮะก็เป็นการต่อเนื่องมาตั้งแต่ สองสาม ตอนที่แล้วนะครับนั่นคือเรื่องของการมองแนวโน้มการมองทิศทางว่าในปีหน้านะครับสองพันยี่สิบห้าหรือสองห้าหกแปดเนี่ยเราจะต้องเผชิญอะไรกับชีวิตของเราในโลกไซเบอร์บ้างนะครับอะไรที่มันจะเป็นภัยคุกคามอะไรที่มันจะเป็นภัยที่เป็นภัยไซเบอร์อะไรที่มันจะเป็นภัยที่ลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของเราที่แต่ละคนแต่ละบุคคลต้องเตรียมตัวแล้วก็แต่ละหน่วยงานจะต้องรับมือนะครับซึ่งอาจารย์ก็พูดถึงตั้งแต่ข้อแรกเป็นเรื่องของข้อมูลรั่วที่จะเป็นธรรมดาชีวิตมากขึ้นนะครับหรือว่าเรื่องของภัยที่เกิดขึ้นจากการใช้คลาวด์มากแล้วก็ไม่ได้บริหารความเสี่ยงนะครับหรือว่าไม่ได้ดูแลความปลอดภัยของคลาวด์ให้ดีหรือข้อสามจะเป็นเรื่องของการที่เรามีความจำเป็นจะต้องมีระบบ Cyber Threat Intelligence นะครับในการจัดการเพื่อทำให้หน่วยงานและตนเองนะครับมี Cyber Resilience มากขึ้นนะครับรวมทั้งเรื่อง Cyber Resilience ที่แปลเป็นไทยอาจจะมีหลากหลายคำแปลนะครับแต่ว่าถ้าเราแปลว่ายืดหยุ่นอึดถึกทนอะไรอย่างนี้นะครับก็จะจะจำเป็นจะต้องเข้าไปผูกโยงกับภาพรวมของหน่วยงานองค์กรหรือว่าแม้แต่ตัวเรามากขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ได้เพียงแค่จะช่วยให้เราลดความสูญเสียเท่านั้นแต่ว่าจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับเราได้ด้วยอันนี้คือเทรนด์ทั้งห้านะครับแต่เรายังเหลืออีกห้าเทรนด์ด้วยกันนะครับซึ่งก็จะขอรบกวนอาจารย์ได้ต่อกับเราในเทรนด์ที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับซึ่งวันนี้ก็น่าจะได้เพียงแค่บางเทรนด์เท่านั้นครับ
ครับงั้นเราก็มาเริ่มเทรนด์ที่หกกันเลยดีไหมครับ
ดีครับอาจารย์ครับ
ก็เทรนด์ที่หกเนี่ยก็จะเป็นเทรนด์ที่ภาษาอังกฤษก็จะบอกว่า Insider Threat ก็ remain concern นะฮะหมายความว่า ภัยที่เกิดจากคนในเนี่ยก็ยังเป็น เรื่องที่ต้องให้ความกังวลอยู่
อืม
นะครับถ้าเป็นไทยก็จะแปลว่าเกลือเป็นหนอนอะไรประมาณนี้
อืม
นะ
โอ้นี่
นะ
มีมีตั้งแต่สมัยเป็นสำนวนจนถึงยุคไซเบอร์เนี่ยเกลือก็ยังเป็นหนอนอยู่นะฮะอาจารย์
ก็ยังเป็นหนอนอยู่ใช่แต่มันก็ รูปแบบของเกลือเป็นหนอนมันก็เปลี่ยนแปลงไป
ครับ
นะถ้าสมัยก่อนไม่มีไซเบอร์ก็คงเป็นให้แบบว่า ได้ฟังเจ้านายพูดกันแล้วก็ เอาความไปบอกอะไรเงี้ยถ้าเราดูหนัง เรื่องสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็จะมีพวก อะไรนะ เสือหมอบแมวเซาอะไรมาเนี่ย
ครับ
ก็นำความไปบอกฝั่งพม่าเพื่อเอา
อืม
บำเหน็จอะไรเงี้ยนึกออกไหม
ครับ
แต่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย พอพม่าชนะเขาก็ฆ่าทิ้งเพราะบอกว่าเจ้านายมันมันยังทรยศเลยก็เลย มันก็ไม่ควรจะมาเป็นลูกน้องกูแล้วมาเนี่ย
อืม
<laughs> ก็
ครับ
ตายฟรีไป นะก็เป็นเรื่องที่แบบ สมัยก่อนก็ไม่มีอีเมลไม่มีโทรศัพท์
อืม
ก็คงจะใช้ม้าเร็วส่งนกพิราบอะไรกันแต่ว่า
ครับ
ปัจจุบันนี้มันก็มีโทรศัพท์ใช่ไหม
ครับ
ไอ้สมัยผมเด็กๆมันก็อาจจะมีแบบ โทรศัพท์ไปบอกกันส่งโทรเลข ส่งเมลไปบอกความลับอีกฝั่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วก็การขายข้อมูลนี่แทบไม่เคยได้ยินเลยสมัยผมเด็กๆก็คือ มันคงไม่ได้ง่ายๆอ่ะแบบต้องไปเปิดตู้แล้วก็ขนแฟ้ม มาขายอะไรมันมันมันง่ายมันยากมากเลยแต่ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เราได้ยินข่าว Data Breach Data Leak ในเทรนที่หนึ่งของเราเนี่ยทุกวันเลย
ใช่ครับ
นะขายกันง่ายๆล่าสุดมี มีห้างแห่งหนึ่ง Data หลุดห้าล้านอย่างเงี้ย
อืม
สมาชิกกว่าเขาจะได้สมาชิกห้าล้านคนเนี่ยเขาใช้เวลากี่ปีล่ะ ใช่ไหม
ครับ
มันหลุดแบบหลุดเป็นแบบเป็นนาทีเป็นวินาทีอ่ะเพราะว่า bandwidth มันกว้างนะครับแล้วก็ไอทีมันถึงกันหมด
ครับ
Data Breach มันถึงเป็นเรื่องที่ unavoidable มันแก้ได้ยาก นะคราวนี้เราก็มีโอกาสคุยกับ ผมเป็นกรรมการกำกับอยู่ที่ สำนักงานกำกับ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ครับ
เราจะมีคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญในสี่คณะ นะคณะผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเป็นผู้ลงดาบ เคสที่ข้อมูลรั่ว มีสี่คณะจะมีคณะแบบเกี่ยวกับ สถาบันการเงิน อะไรเงี้ยรัฐบาลอะไรหน่วยงานรัฐอะไรเงี้ยเขาจะมีแบ่งๆกันไป ก็ผมก็มีโอกาสได้คุยกับท่านกรรมการท่านหนึ่ง ท่านก็บอกว่าจะรู้ไหมว่าที่มันรั่วๆกันเนี่ยกว่าครึ่งเนี่ย มันมาจากคนในนะ
อืม
มันไม่ใช่ cyber attack ผมฟังแล้วผมก็ตกใจเหมือนกันนะผมก็เฮ้ย
ครับ
เราก็นึกว่ามันแฮกเฮิร์กกันอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันแบบว่า
อืม ครับ
บางทีคนในแบบเอาข้อมูลมาขายก็มี หรือว่าเป็น
อืม
disgruntled employee อย่างเคสของ Tesla หรือว่า Edward Snowden เนี่ย ก็คือไม่พอใจไม่พอใจหน่วยงานของตัวเอง
ครับ
นะก็เอาข้อมูลข้างในมาปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่จนก็ลาออกมาแล้วแค้นแค้นอะไรมาเนี้ย
ครับ
ก็ก็มีก็มีหลากหลายรูปแบบ นะซึ่งเดี๋ยวผมจะ categorize ให้มันออกมาเป็น ประเภทประเภทแล้วกันจะได้แบบไม่ไม่งงดีไหม
ครับ
เพราะว่ามันมีหลายแบบ อ่ะงั้นผมขอเริ่มที่ว่า
ดีครับ
ทำไมเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วทำไมมันยังอยู่ ไอ้ Insider Threat เนี่ยทำไมมันยังไม่
อืม
โลกเขาไปถึงไหนแล้วมันยังเกลือเป็นหนอนอยู่เลยเนี่ยมันมันเป็นร้อยปีแล้วมั้งเออ
<chuckles>
นะ อ่ะข้อหนึ่งข้อหนึ่งเลยนะ เพราะคนในเนี่ยมันสามารถจะเข้าถึงข้อมูล sensitive data ได้จริงไหม
อืม ใช่ครับ
อ่ะงี้อ่ะโยเป็นคนของสวทผมเป็นคนนอก
ครับ
โยกับผมใครเข้าข้อมูลสวทได้มากกว่ากัน
ครับ อ่า ต้องเป็นผมอยู่แล้วนะครับ เพราะผมเป็นคนใน
อ่าแล้วกลับกันถ้าผมอยู่เอซิดแล้วโยอยู่ข้างนอกผมก็เข้าได้มากกว่าโยถูกไหมยิ่งผมเป็น
ครับ
high ranking profile เนี่ยผมเป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยผมยิ่งเข้าได้มากกว่าพนักงานถูกป่ะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะ Insider Threat ถ้าเป็นแบบ คนในแล้วก็ตำแหน่งสูงเนี่ยอันตรายมากเลยเพราะว่า Impact มันจะสูงมาก
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคดีความ ฟ้องร้องกันเลยแบบนี้เพราะว่ามันความเสียหายบริษัทมันเยอะ
อืม
ข้อมูลรั่วไหลไปอยู่คู่แข่งบางคนออกจากบริษัทคู่แข่ง ออกจากบริษัทตัวเองไปอยู่บริษัทคู่แข่งเลยอะไรเงี้ย
ครับ
บางคนออกไปปุ๊บเปิดบริษัทแข่งเลยแต่เช็คออกมาแล้วเปิดบริษัทไว้รอไว้สองปีแล้ว
อืม
อันนี้ก็ถ้าไม่เรียก insider threat ก็ไม่รู้จะเรียกอะไรนะคือ คือไม่ใช่ออกไปปุ๊บไปสร้างบริษัทแต่ว่าสร้างบริษัทมาสองปีแล้วออกไปปุ๊บไปเป็น ซี อี โอ บริษัทใหม่เลยก็มี
<chuckles> อืม
อ่าอย่างนี้มันอย่างนี้มันคือโคตรชัดอะใช่ไหมถ้าจะเอาเรื่องกันทางกฎหมายมันก็ทำได้ใช่ปะ
อืม ครับ
แต่ว่ามันก็เอาเข้าจริงแล้วก็ ก็คงไม่ได้มีอะไรอะเพราะว่าก็แล้วแต่ เวรแล้วแต่กรรมแต่ละคนที่ทำกันขึ้นมา ฝรั่งมีเยอะมากเลยเรื่องพวกนี้เยอะมากซื้อตัวกันในซิลิคอนวัลเลย์
ครับ
อ่าเขาเรียก Pirate of the Silicon Valley มีเยอะแยะเลย นะ
ครับ
อ่าโอเคนั่นหนึ่งคนในเข้าถึงข้อมูลภายในได้มากกว่า ป่ะ สองมันยากที่จะ detect ถ้าคนในทำเองจริงไหม
โอ้ใช่เลย
คนในก๊อปไฟล์เองอะไรเองเนี่ยมันยากยากกว่า
ครับ
ยากกว่าคนนอก นะ
อืม
สามมันมี motivation
ครับ
อ่า พอถึงข้อสามเนี่ยจะขอเบี่ยงประเด็นไปอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง fraud
อืม
fraud นี่ถ้าโยแปลเป็นไทยโยแปลว่าอะไร fraud
อืม การฉ้อฉลเหรอครับ การโกง เงี้ยเหรอครับ?
อ่าอันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ทุจริตป่ะ ก็ทุจริตด้วยโกงด้วยฉ้อฉลด้วย
อืม ครับ
แล้วคน fraud เนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนในและคนนอก ที่โกงโกงกันเนี่ย
ก็ได้ยินข่าวก็เป็นคนในกันทั้งนั้นนะครับ
ใช่แล้ว เพราะว่าเขารู้ข้อมูลดีถูกไหมฮะ
ครับ
อันนี้เขาบอกคนเราเนี่ยมันไม่ได้ชั่วโดยกำเนิด
อืม
คือทฤษฎีคือคนเราทุกคนเป็นคนดีโอเคป่ะ แต่มันมีอะไรบางอย่างทำให้คนมันเลว
อืม
ถ้าเราเข้าใจ nature ตรงนี้เราจะป้องกันปัญหานี้ได้
ครับ
มันก็เลยมีหน่วยงานหนึ่งเป็นสมาคมนะ มีหลายสิบปีแล้ว ชื่อ เอ ซี เอฟ อี เราเข้าดูก็ได้ ถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ
เอ ซี เอฟ อี ดอท คอม นะ ย่อมาจาก Association of Certified Fraud Examiner ไอคนที่สอบ cert ตัวนี้ก็เรียกว่า ซี เอฟ อี ไม่รู้อยู่เขาได้ยินป่ะ ซี เอฟ อี เขาได้ยินแต่ ซี พี เอ ซีซ่า ซี ไอ เอส พี อย่างเงี้ย แต่ ซี เอฟอี
ใช่ครับ
ไม่ค่อยเคยได้ยินใช่ไหมอ่า ไอตัว Certified Fraud Examiner เนี่ย ก็คือผู้เชี่ยวชาญด้วยการตรวจสอบทุจริตแล้วกันอย่างนี้ดีกว่า ตรวจสอบการฉ้อฉลแล้วกัน
อืม
ผมก็เคยไปซื้อหนังสือมาอ่านนะ หนังสือมันเนี่ยพันกว่าหน้า
ครับ
แล้วก็เรามีคลาสสอนปริญญาโทที่คณะพาณิชยศาสตร์การบัญชีจุฬาเรามีคอร์สแบบสอนพวก fraud อะไรพวกเนี้ย
ครับ
จริงๆเราก็เริ่มแต่ป.ตรีเลยนะเริ่มแต่ป.ตรีเลย มีวิชา fraud management มันเรื่องเป็นราวเลยนะ ก็สอนโดยท่านอาจารย์จุฑาทิพย์ ดรจุฑาทิพย์สอนอยู่ผมก็ไปเป็น guest ให้ท่านบ่อยๆนะผมก็ไปสอบ
ครับ
ซี เอฟ อี ไอ้วิธีโกงของมนุษยชาติเนี่ยมันโกงกันมาเป็นเป็นร้อยเป็นพันปีเนี่ย มันสรุปได้พันกว่าหน้าอยู่พันกว่าหน้า
โอ้ ครับ
โอ้อ่านโอ้อึ้งมากเลยว่าโอ้โหมันโกงกันสะบั้นเลยเนี่ยอ่ะถ้ามันมีโกงอะไรกันบ้าง
<chuckles>
มันก็มีกราฟออกมาเป็นสามแท่ง
ครับ
มันก็แบ่งเป็นสามแบบต้นไม้สามแท่งนะโกงแบบยักยอกทรัพย์ โกงแบบแต่งบัญชีอะไรเงี้ยนึกออกไหมโกงแบบเอาเงินขโมยเงินในเก๊อะไรต่างๆมันก็มีหลายแบบ
อืม
แต่ว่าที่ผมสนใจเนี่ยสนใจสามเหลี่ยมอันหนึ่งไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยผมสนใจมากเลยมันเป็นสามเหลี่ยมแห่งความชั่วร้ายนะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าเขาเรียกเป็นแบบอะไรนะ Devil Axis อะไร Devil Triangle อะไรแบบนี้นะก็คือเขาบอกว่าคนมันจะโกงเนี่ยมันจะทุจริตมันจะยักยอกหรืออะไรก็แต่เนี่ยมันต้องครบสามองค์ประกอบนี้ก่อน
อืม ครับ
ถ้าครบสามองค์นี่เมื่อไหร่มันโกงแน่
<chuckles>
อ่าเราก็เอาว่ามาเลยที่มันเป็นโกงอะไรกันยังไงแล้วเดี๋ยวจะโยงไปเรื่อง Insider Threat กันมาเรื่องเดียวกันจริงๆมันเรื่องเดียวกันนะก็อย่างแรกเลยนะ
ครับ ครับ
มันต้องมี opportunity คือมีโอกาสก่อนมีช่อง
อืม ครับ
สมมติว่าวางเงินเนี่ยในแบงก์วางเงินไว้เลย กองหนึ่งไปร้อยล้านพันล้านวางไว้เนี่ย
อืม
ให้คนหยิบได้เรื่อยๆเนี่ยวางเอาเอาสวทวางไว้ตรงลานทางออกเอาเงินกองไว้อย่างเงี้ย มันก็ต้องมีคนแบบเออไม่มีใครเห็นเว้ยกล้องก็ไม่มี
ครับ
ก็มีสักคนหยิบหยิบตังไปถูกไหม
อืม ครับ
มันเหมือนเราไปลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่ไหนแล้วเราไม่ได้คืนอ่ะ
อืม
ทางที่ในกระเป๋าตังค์เรามันก็มีมันก็มีบัตรมีอะไรอยู่ใช่ไหมคนมันจะเอามันก็เอาไปอย่างเงี้ยก็คือมันมีโอกาสมันประสบช่องที่จะกระทำได้
อืม
อันนี้ฝรั่งมันถือว่าตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากว่าทุกที่ต้องมีระบบ ถ้าเปิดช่องอะไรเนี่ยต่อให้ทำงานมากี่ปีนะ
อืม
ยี่สิบปีสามสิบปีก็โกงได้
ครับ
และที่มาแสบกว่านั้นคือไอ้คนที่มันไม่เคยทุจริตเลยนะ
ครับ
พนักงานดีเด่นด้วยยี่สิบปีมันก็มาเอาเงินของแบงค์ไปอย่างเงี้ย
ครับ
พนักงานที่บอกว่า ประวัติดีแล้วไม่โกงหรือว่ารวยแล้วไม่โกงเนี่ยไม่จริง
ครับ
ไม่จริงพิสูจน์ทราบมาแล้ว นะเพราะว่ามันมีสองเหตุผลอ่าเอาให้ครบก่อนถ้ามันครบไปสามองค์นี้เมื่อไหร่เนี่ยมันโกงแน่ นะ องค์แรกก็คือมีโอกาสใช่ไหม
ครับ
แต่คนดีๆอ่ะเขาเห็นโอกาสเขาก็ยังไม่ทำถูกไหม คนที่เขาไม่มีใจจะขโมยของใคร เขาก็ไม่เอาเขามีโอกาสเอาเขาก็ไม่เอาถูกไหม อ่าแต่มันมีสองเหตุผล อ่าเอาเหตุผลที่สองก่อน สามเหลี่ยมช่องที่สองเนี่ยก็คือสามเหลี่ยม ที่เรียกว่าอ่า อันนี้น่าสนใจมากเลย motivation อันนี้มันจะตรงกับไอ้ insider threat พอดีเลย ก็คือมีแรงจูงใจอ่า
อืม
อ่าถามโยที่คนเราอ่ะ จะโกงเขาจะ fraud จะ ฉ้อฉลเนี่ยมันมีแรงจูงใจอะไรบ้าง
ครับ ก็อยากได้ อยากรวย เอ่อหรืออาจจะ
อ่าอยากรวยอ่า
ปัญหา อยากแก้ปัญหาของตัวเอง ปัญหาใหญ่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าอยากรวยทางลัดป่ะ
ครับ
ขี้เกียจทำงานอยากได้เงินเร็วไวๆป่ะ
อา ใช่ครับ
หรือว่า ญาติป่วย อ้างลูกป่วยพ่อแม่ป่วยก็เป็นไปได้ถูกไหม
อืม ครับ
แต่ที่เยอะสุดเลยนะที่เห็นมานะคือ ติดการพนัน
อืม
เป็นหนี้ อันนี้หนัก หรือว่าใช้เงินเกินตัวที่ล่าสุดมีหัวหน้าวงเมทัลอะไรที่ไปยึดไปเกี่ยวกับพวกแก๊งอะไรอะ ฟอกเงินอะไรอะ
ครับ
ห้าสิบล้านเงินหมุนห้าสิบล้าน
ครับ
ก็ไปสัมภาษณ์เขาเขาบอกว่า
อืม
ใช้เงินเยอะอืม ภาษีสังคมเยอะอะไรเงี้ย
อืม
ก็อันนี้มันก็เลยมี motivation ว่า ต้องเอาบางทีไปเล่นพนันบอลแล้วไม่เอาเงินมาจ่ายมันจะขู่ทำร้ายอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ต้องต้องต้องไป ต้องไปไปเอาอะเพื่อให้รอดอะไรเงี้ย
อืม
มันมีแรงจูงใจแล้วกันอ่าโอเคอ่าเนี่ยที่สองนะแต่เขาบอกสองอันเนี้ย
อืม ครับ
มันก็ยังไม่ไม่ครบองค์ประกอบมันจะมีอีกองค์ประกอบหนึ่ง แต่จริงมีแรงจูงใจแล้วมีช่องก็ได้แล้วถูกไหม
ครับ
จริงๆสองได้สามที่ผมว่ามันก็ มันก็โอแล้วอะแต่ว่ามันบอกเขาบอกมันต้องมีอันหนึ่ง อันนี้คือภาษาอังกฤษใช้คำว่า rationalize
อืม
เราเคยได้ยินไหม rationalize ได้ยินไหม
ความเป็นมีเหตุมีผล เงี้ยเหรอครับ?
คืออย่างนี้ยกอย่าง
ครับ
ผมว่าโกงเงินเจ้านายผมหน่อยแบบ นะ แบบแสนหนึ่งแต่เจ้านายผมรวยเป็นร้อยล้าน
อ่า
อ่าคงไม่เป็นไรมั้ง
หาเหตุ
เพราะว่าผมก็ขับผมก็ขับรถธรรมดาอยู่เจ้านายผมขับโรลส์รอย แล้วเขาก็ underpaid ผมหมายความว่า ผมเงินเดือนห้าหมื่นผมควรจะเงินเดือนแปดหมื่นแต่ว่าเขาก็กดเงินเดือนผม
ครับ
หาเหตุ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 
อืม
หาเหตุมาหลอกมาบอกตัวเองว่าที่ข้าพเจ้าทำนั้นมันไม่ผิด
อืม
อันนี้น่ากลัวไหม
โอ้ น่ากลัวนะครับ เราไม่รู้ว่าคนคิดอะไร
น่ากลัวนะ
อืม
ใช่เขาคิดว่าเขาอะที่เมื่อก่อนคุยกับรุ่นน้องคนหนึ่ง
ครับ
นะผมก็คุยกับเขาไปเรื่อยเลยเรื่องอะไรไม่รู้ศาสตร์อะไรเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยอาจารย์น่าจะรวยนะ <laughs> ผมฟังกันละดูที่เขาจะว่าไงต่อเขาอาจารย์เป็นเจ้าของบริษัทบริษัทจะเข้าตลาดเนี่ยอาจารย์ต้องมีหลักร้อยนะ
อืม
อย่างเงี้ยมันมันมันยังไงอะใช่ไหมคือจริงๆเราไม่ได้รวยขนาดนั้นอะ
ครับ
<laughs> หนี้เพียบเลยอะไรเงี้ยถูกไหมแต่ว่าคนการที่เขามองเราอะเขาจะมองในอายของเขาถูกไหมก็ไม่เป็นไรแต่ความคนที่มันเป็นโจรที่มันฟรอดเนี่ยมันไม่ได้แค่คิดอย่างเดียวไงเฮ้ยเจ้านายกูรวยเว้ย
อืม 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 ครับ ครับ อืม
ต้องเอาเอาไปหน่อยก็แบบโรบินฮูดปล้นคนรวยมาให้คนจนไม่เป็นไรมั้งอะไรประมาณอย่างเงี้ยเพื่อความยุติธรรมอ่าเพื่อความถูกต้องที่ดูขโมยของเขาจะบอกตัวเองถูกอ่ะ
อืม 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 อืม
เขาบอกเนี่ยถ้ามันครบสามองค์ประกอบนี้เมื่อไหร่เรียบร้อยเลยฟรอดแน่นอน
คือมีโอกาส มีแรงจูงใจ และมีเหตุมีผลที่สร้างขึ้นมาเอง
บอกกับตัวเองบอกกับตัวเอง
ครับ อืม
อืมเนี่ยนี่ก็คือเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้คือการเช็คอาการหรือว่าภาษาฝรั่งเรียก red flag
ครับ
ก็คือธงสีแดงก็คือว่าก่อนที่มันจะโผล่สามอันนี้มาเนี่ยมันจะมีสัญญาณมาก่อนว่าคนนี้มีแนวโน้มเป็น insider threat ในเวลาใกล้นี้
อืม
ก็เรียกว่าวางแผนประทุษกรรมมาละแต่ว่ายังไม่ได้มันยังไม่ได้ลงมือ
ครับ
เพราะว่าข้อสองข้อสามเนี่ย complete ละแต่ข้อหนึ่งมันยังไม่ได้
อืม ครับ
ถูกไหมโอกาสมันยังไม่ได้
อืม
นะเลิกเลิกดาวโจรยังไม่มาอะไรมาเนี่ย
<chuckles>
นะ <laughs> อันนี้มันก็คือสิ่งที่เราจะต้องคอยสังเกตอาการอากัปกิริยาของคน เช่น
อืม
ในตำราอันนี้ผมพูดจากตำราเลยนะผมไม่ได้คิดเองนะ
ครับ
เขาเรียกว่า lifestyle enhancement ก็คืออยู่ๆก็รวยขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับออกป้ายแดงเบนซ์คันใหม่คันที่เงินเดือนตัวเองนี่ไม่มีสภาวะที่จะไปซื้อได้ตรงนั้น
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยอ่าหรือว่าก็มาทำงานสายเลยแบบเล่นพนันบอลแบบจนหนักหรือในเข้าเข้าดู ยู อาร์ แอล เว็บที่เขาเข้าในเว็บพนันบอลนั่นเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยพฤติกรรมพฤติกรรมดูจากพฤติกรรม
ครับ
พฤติกรรมส่ออ่าประมาณหรือไม่ก็อยู่ๆก็มีกรมบังคับคดีเอาป้ายมาติดที่ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็มีทุกรูปแบบ มีคนมายึดรถอะไรอย่างเงี้ยคือเราดูจากพฤติกรรมได้
อืม
ว่ามีเขาเรียกว่า financial difficulty เปล่า
อืม
ถ้าโยมี financial difficulty โยทำยังไงเงินขาดมือเป็นหนี้สินพ้นตัวเนี่ยถ้าต้องหาทางยังไงหรือเพราะเราทำยังไงเงินเดือนเราก็เท่าเดิมถูกไหมต้องรอขึ้นเงินเดือนปีหน้าเนี่ยแต่ว่าหนี้มันมารออยู่แล้วอะ
ใช่ครับ อืม
นี่แหละเนี่ยถ้ามันเราเห็นพวกนี้ได้ก่อนเราก็อาจจะต้องระวังมากขึ้นหรือว่าเรียกมาคุยอาจจะให้ยืมเงินไปแล้วไม่ต้องมาโกงบริษัทอะไรแบบนี้ก็ทุกรูปแบบที่มันเป็นไปได้นะ
อืม
แต่บางแต่บางคนเนี่ยมันไม่มี financial difficulty
ครับ
นะผมเล่าเคสที่บริษัทผมให้ฟังก็ได้บัญชีเก่าผมออกไปแล้วพฤติกรรมเขาไงรู้ไหมเขาได้เงินมาเขาก็ผู้ได้เงินมาวันจันทร์เนี่ยเขาจะไปเอาเข้าธนาคารให้ผมเขาเอาเข้าให้ผมวันศุกร์
ครับ ครับ อืม อืม
อ่าเขาเอาเงินไปหมุนก่อนอ่ะอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้แบบอันนี้ฟอร์ดแบบที่หนึ่งแบบสองคือผมไปซื้อหนังสือมาเล่มละห้าร้อยบาทเบิก
ครับ
เขาก็เบิกให้ผมผ่านไปอีกสามเดือนเขาเอาไอ้บิลห้าร้อยบาทนั่นนะ
ครับ
กลับมาเบิกอีกรอบหนึ่ง
อืม
แต่ว่าเขาเอาเข้ากระเป๋าเขาเอง
อืม
อ่าอันนี้คือการเรียกว่าบินวนบินวน
ครับ
คือโอ้โหมันทุกรูปแบบอะทุกรูปแบบ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เราคุยเรื่อง Insider Threat เนี่ยไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้แล้ว
ครับ
อ่ะก็คือขโมย Data ไปขายเลย <laughs> อันนี้คือแบบอันนี้คือแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นในบริษัทเลยไม่มีการยักยอกเงินเลยสักบาทเดียวเลยแต่ Data เนี่ยมันมันเป็นเงิน
อืม อืม ครับ
คนหนึ่งคนห้าบาทเงี้ย
ครับ
วี ไอ พี หนึ่งพันคนก็ห้าพันบาทเงี้ย
ครับ
ก็แค่ตามได้มาก๊อปหรือว่าส่งเมลออกไปก็จบแล้วโยไม่มีอะไรเลย
อืม ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องเงินเนี่ย ใน อืม แบบในอดีตเนี่ยเรายังรู้ มันยังมี balance อยู่นะครับ มียอดเงินคงเหลือมันเปลี่ยนไป หรือที่ ที่ปลายทางของเงินมันชัดเจน แต่พอเป็นเรื่องการขโมยข้อมูลออกไป
อืม
อันเนี้ยมัน
อืม
มันไม่ค่อยมีอะไรมาโชว์เลยนะครับอาจารย์ มันแทบ กว่าจะรู้นี่คือต้องไปโผล่ที่พวก เอ่อ ในมือคนร้ายแล้ว
ใช่ใช่เพราะนั้นมันจะมีเขาเรียกว่า
อืม
dwell time D W E W L คือเวลาที่ตั้งแต่โดนจนกว่าจะรู้ตัวเนี่ยเขาบอกบางทีเป็นร้อยวันเลย
ครับ อืม
เป็นปีไอ้ insider threat ไอ้โจรมันก็ยังทำงานในบริษัทเราอยู่เหมือนเดิม
ครับ
แต่มันเอา Data เราไปหมดแล้วแล้วยิ่งคนกำลังจะออกเนี่ยสมัครงานได้ที่ใหม่เขามีไฟล์มีอะไรขององค์กรเขาก็ต้องเอาไปทำงานเขาใช่ไหมล่ะ
อืม อืม ครับ
เขาคงก๊อปเต็มที่อ่ะแล้วเขาก็เข้าใจว่างานพวกนี้เขาเป็นคนทำด้วยเขาก็ก๊อปไปได้
อืม
แต่จริงตอนที่เขาเป็นพนักงานบริษัทอยู่แล้วเขาทำบริษัทเนี่ยเขาเอาไปไม่ได้นะ
ครับ
เพราะมันเป็นทรัพย์สินของบริษัท
อืม
ตรงนี้สัญญา เอช อาร์ เนี่ยต้องเขียนให้รัดกุม
ครับ
ว่าไอ้สิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาตอนเขาอยู่บริษัทเขาอะมันเป็นของบริษัทไม่ใช่ของเขาอะไรเงี้ย
อืม อืม
บางทีเขาก็มี rationalize ว่าเขาเป็นคนทำนี่เขาไม่ได้ fraud อย่างเงี้ยมันก็อารมณ์ประมาณเนี้ยหรือว่ารับเงินเดือนบริษัทอยู่ทุกเดือนแต่ไม่ปฏิบัติหน้าที่แต่ไปแอบไปทำบริษัทตัวเองเอาไปแอบไปก่อร่างสร้างตัวไว้จนกว่าบริษัทเองจะพร้อมอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อันนี้ก็ insider threat แบบหนึ่งอยู่แล้วไม่ซื่ออยู่แล้ว
อืม อืม
ถูกไหมถ้าเป็นเราเราก็ลาออกก่อนว่าเปิดบริษัทใหม่ก็ออกออกเขาทำใหม่ก็เริ่มต้นใหม่ไม่ใช่ว่าไปอยู่บริษัทเขาแล้วก็เอาเงินเขาทุกเดือนทุกเดือนแต่ตัวเองแบบใจไม่อยู่แล้วอะ
ครับ อืม
เออมาสูบเงินเขาอะอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็ก็เจอมาหมดแล้วทุกรูปแบบนะเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่า insider threat เนี่ยมันไม่ได้แค่ขายข้อมูลอย่างเดียว
ครับ
แต่ว่ามันทำให้บริษัทเสียหายครับผม
อืม ครับ
อืม
แล้วก็ปัจจุบันก็มีความผิด มีความผิดใช่ไหมอาจารย์
โอ้มีความผิดเลยครับมี
ครับ
คดีอาญาครับ
อืม
ขโมยข้อมูลท่านเวทางรักษาการสสบอกว่าอาจจะติดคุกห้าปี
อืม
นะเขามีการปรับแก้กฎหมายอะไรกันอย่างเงี้ยมันก็น่ากลัวนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมขอจะคนจะขอ summarize นิดนึงว่า insider threat เนี่ยมันมีอะไรได้บ้างดีไหม
ครับ ดีครับ
นะหนึ่งก็คือคนที่แบบคนไม่ดีอ่ะจะเอาข้อมูลบริษัทไปขายอันนี้ชัดเจนแล้วแต่เป็นพนักงานบริษัทหรือว่ารับเงินเดือนบริษัทแต่ใจไปทำอะไรส่วนตัวเนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้ว
ครับ ครับ
มันก็ไม่มันก็ไม่ใช่แล้วเรียก malicious insider นะ
อืม
สอง negligent อันเนี้ยน่าสงสารคือว่าเขาไม่เคยคิดโกงอะไรเลย
ครับ
แต่เขาเผลอไปกด phishing อะไรขึ้นมาทำให้บริษัทโดน compromise อะไรอย่างเงี้ยไม่มี security awareness เขาไม่ได้ระวังตัวอันนี้ก็ที่บริษัทผมก็เคยเจอนะ
อืม อืม ครับ
ก็ไม่รู้จะว่าอะไรมันนะแบบมันไม่มีเจตนาเข้าใจไหมเป็นโดนเขาหลอกเป็นเมลมาให้กดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่า
ครับ
negligent negligent insider
ครับ
นะพนักงานไร้เดียงสาเหยื่อเหยื่อโจรเอออันที่สามอันนี้น่าสนใจเขาเรียก compromise insider คือ user ที่เครื่องเขาถูกยึดแล้ว
อืม อืม
แล้วเขาไม่รู้ตัวว่าเครื่องเขาโดนยึดแล้ว
อ๋อ
แฮกเกอร์มาเข้ามานั่งเครื่องเขาแล้วอย่างเงี้ยอันนี้ก็เรียกว่าเครื่องที่ถูก compromise ถูกยึดเรียบร้อยอ่ะ
ครับ
ขอสรุปทางแก้
ครับ
ทางแก้ไขนะหนึ่ง educate user ครับ train พนักงานครับ
ครับ
ให้เขาไม่ต้องมาเป็น negligent negligent insider คือไอ้เจ้าเมลมาหลอกเนี่ยคลิกนะคนโทรมาบอกให้อีเมลมาบอกว่าให้โอนเงินไปให้
อืม ครับ
ก็เช็คเช็คให้เรียบร้อยก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะสองต้องมี access control ที่ดีครับฝรั่งไม่เชื่อในไม่เชื่อในการทำงานมานาน ฝรั่งไม่เชื่อคนเก่าแก่ฝรั่งไม่เชื่อครับ
ครับ
ฝรั่งเชื่อในระบบว่าต้องให้สิทธิ์น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นเขาเรียกว่า least privilege หมายความว่าคนนี้เคยตำแหน่งใหญ่เลย
อืม
แต่ตอนหลังมีมลทินมีมัวหมอง
ครับ
อาจจะให้ยังอยู่ ย้ายตำแหน่งก็ให้สิทธิ์เหลือนิดเดียว
อืม
เข้าอะไรไม่ได้แล้ว หรือพนักงานมาใหม่อย่าเพิ่งเปิดเข้ามาอยู่ยังมาถึงเดือนเปิดให้เขาเข้าหมดเลยทั้งบริษัท ควรไหม
ครับ อืม
ใช่ไหมก็คือเขาเรียก least privilege
อืม
ให้สิทธิ์ต่ำสุดเท่าที่เขาจะพึงมีทำงานได้ อะไรประมาณนี้
ครับ
ก็คือพูดง่ายรีวิว access control ที่ให้เขาไปอ่ะให้เขามากน้อยขนาดไหน
ครับ
สาม behavioral monitoring คือเราดูพฤติกรรมเลยว่ามันมีอะไรแปลกๆเปล่าอะไรขยันมากเลยเสาร์ที่เข้ามาทำงาน
อืม
ส่งไฟล์ออกจากบริษัทเป็นหลายหลายกิกอะไรเงี้ยทำส่งไปไหนเหรออะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะ
อืม
สี่ใช้เทคโนโลยีเช่น ดี แอล พี Data Loss Prevention ใคร
ครับ
copy อะไรที่ไม่เข้าท่ามันก็ตุ๊ดบอกเลย
อืม
ห้า implement zero trust architecture คือเรา trust แต่เรา verify ตลอด
ครับ
นะคนในเราก็ตรวจ คนในเราอาจจะถูกขโมยก็ได้จริงไหม
ครับ
คนในอาจจะไม่ใช่โจรแต่เขาเป็น innocent ก็ได้นะหก regular audit บ่อยๆ ที่ใช้สุดโย background check ผมก็เคยพลาดนะ
อืม
รับพนักงานมาไม่ได้เช็ค background ว่าเขาเคยไปมีคดีความอะไรมาแบบนี้
ครับ
อันนี้ก็ต้องดูด้วยนะแล้วก็ที่เหลือก็คงจะแบบต้องทำ incident response plan แล้วก็คอยหมั่น monitor ออก report ดูหน้าจออะไรบ่อยๆ อะไรแบบนี้นะ
อืม
ตัวอย่างที่หนักๆก็คือเอ็ดเวิร์ดสโนเดนเป็นพนักงาน เอ็น เอส เอ แล้วก็เอาข้อมูล เอ็น เอส เอ ออกไป
ครับ
หรือว่าพนักงานบริษัทเทสลาที่มันแบบไม่ happy มันก็เข้าถล่มบริษัทเอา Data ออกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีมาให้เห็นมากมายครับ
ครับ ได้ครับ นี่คือเทรนด์ที่หกนะฮะ ซึ่งน่าสนใจจริงๆ แล้วก็ เอ่อ สำหรับท่านที่ฟังอยู่เนี่ย น่าจะได้รับประโยชน์หลายอย่างในการนำไปประยุกต์ใช้ต่อเนื่องนะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์ปริญญา หอมเอนก ผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์ และประธานกรรมการบริหารบริษัท เอ ซิส Professional Center จำกัด และบริษัทไซเบอร์ตรอนจำกัด ขอบคุณอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับ
ครับ และนี่คือชัวร์ก่อนแชร์PODCAST นะครับ ผมพีรพล อนุตตรโสตถิ์ สวัสดีครับ
คุณผู้ฟังสามารถกดติดตามชัวร์ก่อนแชร์PODCAST ได้ที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ Spotify หรือ Apple Podcast เพื่อสร้างความรู้เท่าทันไปด้วยกันกับเรา ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท